สวัสดีค่ะทุกคนครูแอร์กับอาจารย์โหม่งมาแล้วค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังถึง การขยายผลผลิตแบบทบต้น ในธุรกิจบ้านนกนางแอ่น ว่ามันทำงานยังไง และเติบโตได้ขนาดไหนเริ่มจากคู่เดียว ทำไมถึงไปถึงหลักหมื่นคู่ในสิบปีได้ฟังแล้ว ต้องร้องว้าวแน่นอนครับ
ปีที่หนึ่งจุดเริ่มต้น สมมติเรามีบ้านนกและนกเริ่มต้นแค่หนึ่งคู่นะคะปีแรกเขาจะสร้างรังได้ประมาณสามรังแล้วก็มีลูกนกเกิดมาอีกสามคู่ค่ะ
ฟังดูเหมือนน้อยนะครับ แต่ลูกนกสามคู่นี้พอครบหนึ่งปีเขาจะโตและเริ่มทำรังเองในปีถัดไปนี่คือจุดเริ่มต้นของการเติบโตแบบทบต้นครับ
ปีที่สองเริ่มเพิ่ม ปีที่สองนกคู่เดิมของเรายังอยู่แล้วก็มีลูกนกที่โตเต็มวัยอีกสามคู่รวมกันเป็นสี่คู่ค่ะ ปีนี้เราจะได้รังนกถึงสิบสองรังและ ลูกนกอีกสิบสองคู่
การขยายตัวนี้สำคัญมากนะครับ เพราะทุกปีนกแต่ละคู่จะทำรัง และให้กำเนิดรุ่นใหม่ ที่พร้อมทำรังในปีถัดไป มันเหมือนเราได้โบนัสเพิ่มทุกปี
ปีที่สี่ถึงห้าการเติบโตที่ชัดเจน ปีที่สี่เราจะมีนกทั้งหมดหกสิบสี่คู่สร้างรังได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองรังปีที่ห้าเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองคู่สร้างรังได้ถึงห้าร้อยเจ็ดสิบหกรังค่ะเห็นไหมคะว่ามันโตไวแค่ไหน
ครับและอย่าลืมว่ารังนกทั้งหมดนี้คือรายได้ที่เข้ามาให้เจ้าของบ้านนกแบบต่อเนื่อง ถ้าจัดการดีๆกำไรก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับ
ปีที่สิบการเติบโตแบบมหาศาล และในปีที่สิบตัวเลขที่เราจะได้เห็นก็คือนก สี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบหก คู่ค่ะผลิตรังได้ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบแปด รังต่อปีและลูกนกที่เกิดมาอีกเท่ากันนี่คือพลังของการทบต้นค่ะถ้ารังนกขายได้รังละหนึ่งร้อยบาทจะเท่ากับ สิบสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อย บาทขึ้นอยู่กับความสวยและราคาตลาดค่ะ
แล้วตอนนี้คุณสร้างบ้านนกมากี่ปีแล้วครับ คุณสงสัยไหมว่ารายได้และรังคุณหายไปไหน
บ้านนกเราไม่ดึงดูดลูกนกของเราค่ะหรือบ้านนกเราอาจถูกศัตรูทำร้ายค่ะ ฟังดูเหมือนเยอะจนเหลือเชื่อใช่ไหม แต่ทุกอย่างเริ่มจากการดูแลบ้านนกให้ดีมีแหล่งอาหารและสภาพแวดล้อมเหมาะสม ก็เติบโตได้แบบนี้ ธุรกิจบ้านนกถ้าเราลงมือทำจริงใส่ใจและไม่หยุดพัฒนาบ้านนกของเราความสำเร็จในระยะยาวก็อยู่ไม่ไกลค่ะ
ถูกต้องครับสิ่งสำคัญคือการเริ่มต้นและวางแผนอย่างถูกวิธีถ้าใครอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมทักมาคุยกับเราได้เลยครับ
ทุกสาขาอาชีพมีจุดสูงสุดที่ดูเหมือนจะเอื้อมไม่ถึง แต่ทุกคนที่ไปถึงจุดนั้นล้วนเริ่มต้นจากศูนย์ทั้งสิ้น ความสำเร็จไม่ได้มาจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่มาจากความมุ่งมั่นและการพยายามอย่างไม่หยุดยั้ง คุณเองก็สามารถไปถึงจุดนั้นได้หากกล้าที่จะเริ่มต้นและไม่ยอมแพ้
บ้านนกคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณ ความฝันจะกลายเป็นจริงเมื่อเราไปด้วยกัน